สวัสดีครับพบกับผม Tibet Gamer ฮะ อ่าข่าวร้ายมาก คุณดูสิเนี่ย มันหายไปอ่ะ โลกการที่ผมเล่น Survival คลิปที่แล้วอ่ะ อ่า เดี๋ยวผมจะมาปรับปรุงเรื่องเสียง เสียงที่แล้วแม่งแหบเบามาก ต้องมาทำเสียงดังๆอย่างนี้ นะฮะ รหัส นี่ต้องใช้รหัสนี้ เผื่อจะมีอะไรดีๆ โอ้โห ไม่มืดมากเลยอ่ะ ไม่มืดมากอ่ะ อ๋อ ปรับสิ ปรับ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  ปรับไม่ติดหรือไง อืม ไม่ต้องกดสงสัยเสียงเรานะ เสียงเคี้ยวหนู ไปเลย อืม เสียงโทรศัพท์มันเข้าในนี้เปล่าวะ แม่เขาคุยโทรศัพท์เลย นี่ ทำกูคิด มีแบบเนื้อด้วยหรือ โอ้โห ใส่แย่มากแย่ โอ้โห บนปุ๊บแม่งได้สองชิ้นเลย สำคัญสุดคือเตียงเอ้ย อืม วางประกอบกันไว้ก่อน กันหาย อยู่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 โอ้ย fuck you เย้ นี่นะฮะ ได้ครบมาแล้ว ได้มาครบแล้ว ไม่ใช่ได้มาครบมาแล้ว นะ อ๋อ ตอนนี้ขนมมันมีอัลมอนด์ด้วย ไม่อยากเคี้ยวเลย นะ เมา หนึ่ง สอง สาม อืม หาบ้าน แล้วก็ทำตรงนั้นเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะฮะ ไม่ยากนะคุณเนี่ย ถ่ายไม่ให้เกินสิบนาที มึงในสองวิเอ้ยสองนาที ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ นี่คือบ้านของเรานะฮะ ตรงนี้เป็นกล่องของ โอเคตรงนี้เป็นตรงไหนวะตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้แหละ อืมวางกล่องครับทำประตูดิ เฮ้ย ไม้พอพอเอาต้องไปหาไม้อีกหนึ่ง โอ้ยเสียบเปลืองไม้มากเลยได้ทีละสามเนี่ย ไม่ตัดเมื่อกี้ดิให้เปลือง อืมตัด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  ตัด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  ตัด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  คราวนี้ผมจะไม่ได้เล่นมาครับอย่างเดียวแล้วเหมือนแถลงนะฮะ อาจจะไม่ให้ลิงก์นะ อาจจะให้ ไปดูในช่องผมเอง หนึ่ง วางเตียงไว้ตรงไหนดีวะเดี๋ยวคิดนะ โอ้ยคนแม่งเล่นไม่ถนัด โอเควางเตียงไว้ตรงนี้ คิดว่าผมสามารถเอาไปได้ โอเคเนี่ยแหละ ต่อไปแล้วก็ ทำสติ๊ก หนึ่ง โอเคฮะ ตัดไม้ต่อ อืม อืม อ๋อติดอีกเออ อือหือ ช็อกโกแลตเลอะก็ว่าทำไมแม่งเลอะไอ้จอ เต็มนิ้วกูเลย อืมลอย <coughs> ปลอดภัยอีกแล้ว ต้องทำหีบนะฮะ ไม้หมดไปหาไม้ ผมจะไม่ทำขวานแม้แต่นิดเดียวปุ๊บ เออมันก็ตัดได้เหมือนกันอะใช่ปะล่ะ แอปเปิลโอเคได้มาแล้ว มาทำชีวิตแล้วแหละ โอ้ยังไม่หิวนะโอเคนะ ทำบุญทำทานในป่านี้ด้วยนะ โอเค ทำบุญทำทานในป่านี้ด้วยนะ โอเคนะเอ๊ะอะไรวะ ทำบุญทำทานในป่านี้ด้วยนะคะ อย่ามีอีกนะขี้เกียจแบกมาปลูก แป๊บนึงนะครับ อ่านะฮะหลังจากที่ เอาตัวรอดเสร็จกดบนซอมบี้แป๊บไปอยู่ในบ้านเลย <laughs> กลัวซอมบี้มากครับ โอเคต่อต่อต่อ ปิดไปก่อน นี่กี่โมงแล้ววะ มีไก่ด้วย ดีกว่า เอาตัวรอดแบบกินอย่างนี้แหละฮะ จนกว่าพวกผมจะเข้า Nether ได้ พวกผมเนี่ยแค่ผมคนเดียวด้วย จนกว่าผมจะเข้า Nether ได้นะฮะใช้คำผิด อืมเปลี่ยน skin ตลอดฮะ ผมอะชอบเปลี่ยน skin เย้ได้ไก่มาแล้ว โย่ นะฮะ ได้ไก่มาแล้ว ได้ไก่มาแล้ว นะฮะ ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ ถ้าชอบก็กดไลค์กด sub ด้วยนะฮะ ภาพตรงนี้ไม่ต้องสนใจนะ บ๊ายบาย